ล่าสุดนะครับเพจเครือข่ายเพื่อนตำรวจได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ครับวันอังคารที่25 ตุลาผมจะไปนั่งหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งเมื่อให้จเรตำรวจสอบใครใครจะกล้าไปเป็นพยานเพราะที่ผ่านมาข้อมูลถูกนำไปขายและช่วยกัน ที่ผ่านมาคดีที่เจ้าหน้าที่ขนแรงงานเถื่อนก็ยังไม่มีคนผิด ยังได้ดิบได้ดีพยานถูกอุ้มถูกข่มขู่ไม่กล้ามาเป็นพยาน ถ้าไม่ให้ชุดรองโจ๊กนำหน้า ในการสืบสวนเอาผิดทั้งกระบวนการก่อนและจเรตามหลังไหนๆผมก็มีโอกาสถูกเก็บอยู่แล้ว2 วันที่ผ่านมานี้โดนถามจะเอาเงินหรือจะเอาปืนก็นั่งประท้วงบนถนนอีกรอบก็แล้วกันครับผมก็เป็นข้อความที่นะครับเพจเครือข่ายเพื่อนตำรวจได้มีการโพสต์เอาไว้ก็น่าจะเป็น คุณอัจฉริยะนะครับก็ฝากบอกว่าวันที่25เนี่ยนะครับวันที่25 ตุลาเนี่ยนะครับก็จะไปนั่งที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งจากข้อความเนี่ยนะครับก็เหมือนกับว่าถ้าจะให้จเรตำรวจนะครับเป็นคนสอบเนี่ยแน่นอนครับคงไม่มีใครกล้ามาให้ข้อมูลหรือไม่มีใครกล้ามาเป็นพยานนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็คือข้อมูลเนี่ยได้มีการถูกนำไปขายแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือกันแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าวันนี้นะครับถ้ามีการร้องเรียนแล้วมีข้อมูลหลักฐานอะไรเนี่ยจริงหรือไม่จริงเนี่ยสำหรับผมมีความรู้สึกว่าถ้ามันมีการร้องเรียนเนี่ยมันต้องย้ายออกไปก่อนเหตุผลเพราะว่าคิดดูว่าถ้ามีการร้องเรียนแล้ว ยังไม่มีการย้ายยังไม่มีการทำอะไรแน่นอนครับเมื่อเขารู้ว่าเขาโดนร้องเรียนปุ๊บก็ต้องทำลายหลักฐานให้ข้อมูลปิดปากคนนั้นคนนี้ถูกต้องไหมฝากคำสั่งจะไปฝากอะไรจะไปปุ๊บ คนก็โดนข่มขู่ไปแล้ว หลักฐานล่ะก็โดนทำลายไปแล้ววันนี้เวลาทำอะไรมันต้องรวดเร็วไงครับเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้สมมตินะครับว่ามีใครไปร้องเรียนแล้วมีข้อมูลหลักฐานอย่างชัดเจนเราเชื่อได้ว่าเฮ้ยอาจจะมีความผิดเอาแค่อาจจะพอนะครับไม่ต้องมีความผิดไม่เอาแค่อาจจะเนี่ยทำการตรวจสอบก่อนเลยทำการย้ายออกก่อนเลยถูกป่ะเรียกตัวย้ายมาก่อนเพราะอะไรครับเพราะจะได้ไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานไปข่มขู่พยานอะไรแบบนี้อันนี้มันถึงจะถูกต้องใช่หรือไม่นะครับผมไม่ได้บอกนะว่าร้องเรียนแล้วจะต้องผิดร้องเรียนมันต้องมีการตรวจสอบนะครับแต่ขณะที่คุณตรวจสอบเนี่ยฝ่าจะเรียกฝ่าจะอะไรปุ๊บเนี่ยโอ้โหฝ่าคุณบอกว่ารอก่อนขบวนการฝ่ายจะมั่นใจ หลักฐานนะครับโดนทำลายไปแล้วหรือเปล่าครับพยานนะครับโดนข่มขู่ไปแล้วหรือเปล่าครับฝากเอาไว้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจอยากให้วันนี้อยากให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาคุณก็ต้องทำให้ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาให้ได้โดยการลงมือทำไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าก็จะอัปเดตให้ฟังครับ